อย่างที่คิมได้บอกไปใน VTR ตะกี้ครับ
เนี่ยแล้วดนตรีก็บิวมาด้วย
บิวแล้วบิว
อยู่แล้วว่า คืออย่างที่คิมได้บอกไปตะกี้ครับผมว่าหยาดเหงื่อทุกหยดที่หล่นไปบนพื้นเต้นมันต้องงอกงามออกมาได้ดีแน่นอน ซึ่งวันนี้คิมเห็นแบบแต่ละคน PROXIE เอง โชกุน วิกเตอร์ พี่กัน องลีกร ทุกคนแบบเต็มที่กับมันมากๆ เราใส่สุดกับทุกอย่างทุกโชว์เพื่อวันนี้ครับ ก็ ไม่มีอะไรเลยครับ นอกจากคำว่าขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากหัวใจจริงๆครับ
นี่ก็ผมใช่ไหมเนี่ยแล้วคุณคิมเขาก็บิวมาซะยิ่งใหญ่เลยพอถึงคิวผมนี่ไม่น่ารอดละ เฮ้ยอย่าแซวอย่าแซวอย่าแซวเสียงผม จริงๆก็รู้สึกดีใจนะครับอันดับแรกก็ขอบคุณทุกๆคนทุกๆฝ่ายเลยนะครับผมที่ทำให้เราได้มาเจอกันในวันนี้นะครับขอบคุณทั้ง USER ด้วยขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนขอบคุณพี่ๆทีมงาน production นะครับขอบคุณพี่ๆนักดนตรีขอบคุณพี่ๆน้องๆแดนเซอร์ของพวกเราหรือว่าทุกๆคนที่ไม่ว่าจะส่วนใดส่วนหนึ่งก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ ดีใจนะครับที่วันนี้ครอบครัวของเราทุกคนก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆชาว T-Pop ด้วยนะครับที่วันนี้มาให้กำลังใจพวกเรา PROXIE ด้วยนะครับผมก็ ขอเสียงปรบมือให้ทุกๆคนเลยนะครับ จริงๆผมก็ดีใจนะครับเพราะว่า อันนี้เป็นหนึ่งใน เนี่ยพูดแล้วจะเศร้าอีกแล้ว เป็นหนึ่งในความฝันของผมด้วยนะฮะที่ได้มีคอนเสิร์ตสักทีนะครับทุกคน อย่างตั้งแต่ตอนออดิชั่นนะครับผมเคยพูดนะครับว่าสักวันหนึ่งนะครับผมอยากจะมี คอนเสิร์ตเป็นของตัวเองนะครับซึ่งวันนี้ก็เกิดขึ้นแล้วนะครับ ทุกคนช่วยกันร้องเพลงของพวกเรานะครับแล้วก็ทุกคนดู enjoy กับโชว์พวกเรามากเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับก็หวังว่าความรักที่พวกเราให้ทุกคนในวันนี้นะครับแล้วก็ความรักที่ทุกคนให้พวกเรากลับคืนมานะครับก็หวังว่าจะยังอยู่แบบนี้กันต่อไปเรื่อยๆนะครับยังไงก็พวกเรา PROXIE จะพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะครับอยากจะเก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้านะครับเราอยากจะจัดคอนเสิร์ตให้มันเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นกว่านี้นะครับเราอยากจะบรรจุ USER ทุกๆคนให้มากกว่านี้นะครับยังไงก็ เป็นกำลังใจให้เราต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคอนเสิร์ตหน้านะครับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ อยากจะขอบคุณ USER ก่อนเลยครับ ขอบคุณที่ enjoy กับโชว์พวกเราในวันนี้นะครับผม เอาจริงนะครับคอนเสิร์ตนี้พวกเราตื่นเต้นกันมากครับ แล้วก็ตั้งใจ นำเสนอโชว์ต่างๆให้ USER ได้มาสนุกกันในวันนี้ครับ ก็ขอบคุณที่ทุกคน enjoy แล้วก็ ช่วยกันร้องเพลงนะครับผมมันคือฝันหนึ่งของ PROXIE นะครับที่แบบทุกคนร้องเพลงเราได้ครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่ช่วยกันร้องกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับผม พี่ติ๊ก พ่อของพวกเรานะครับผมที่เลือกพวกเรามาเป็น PROXIE นะครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ ผู้ใหญ่อีกหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ให้โอกาสพวกเรา พี่ๆทีมงานเบื้องหลังทุกคนที่ ช่วยทำให้เรามาถึงจุดนี้ได้ครับ ที่มีคำว่า access นะครับ ขอบคุณครอบครัวองนี้ด้วยครับ ขอบคุณ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ถ้าไม่มีพวกท่านนะครับ ผมก็
เดี๋ยวไม่ถึงคิวมานี่ก่อน
ไม่สามารถยืนอยู่จุดนี้ได้นะครับ
มามามา PROXIE มานี่มา PROXIE มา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 
บอกแล้วว่าทำได้ ขอบคุณที่ช่วยผลักดันองค์นี้มาถึงจุดนี้นะครับ ขอบคุณครับ
เรางี้ใครจะพูดไหวต่อไหมครับเนี่ย จะหมดครบทุกคนไหมครับเนี่ยมีใครไหวไหมใครไหวไหม
นะครับก็ ก็ผมพูดหลายรอบแล้วครับก็ จะอ้าไม่ไหวนักดนตรีเปลี่ยนเพลงได้ไหมครับ ขอ Bebop ได้ไหมครับ ขอ Bebop one two one two three four
เอามาจัด mix มามามา
มือเปียโนของ Keith Jarrett ครับ อ้าวเงียบเลย
แจ๊ค คุณ specific อะเราต้องมีผม
ครับผมก็พูดหลายรอบแล้วครับ ก็เหมือน ก็ขอบคุณUSER ทุกคน <laughs> USER ทุกคนจริงๆครับผม ก็เหมือน ถ้าเราไม่มี USER ก็ไม่มีเราเลยครับ แบบไม่มีเลยครับ ก็ USER เป็นแรงบันดาลใจที่ เจ๋วครับเจ๋ว <laughs> เดี๋ยวทุกคนร้องไห้ครับพูดซึ้งไป นะครับก็ ขอบคุณคุณครูทุกท่านครับ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลัง แล้วก็ ครอบครัวผมครับ โย ขอบคุณ PROXIE ครับ แล้วก็เหมือน ผมจะคิดถึงวันนี้มากๆเลยครับ <laughs> มันสนุกมากเลยครับ แบบ process ของการทำคอนเสิร์ตก็สนุกมากเลยครับ พี่ๆเบื้องหลังน่ารักมากเลยครับนักดนตรีโคตรเจ๋งเลยครับ ในขอคิดเจเรนครับ ขอคิดเจเรนอีกรอบครับ เอา ไม่ได้ละ <laughs> งั้นก็ <laughs> เอิ่ม ขอบคุณทุกคนมากๆครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคน ขอบคุณ อ๋อ ขอบคุณมากๆครับ ผมดีใจมากๆครับวันนี้ แล้วก็แบบอาทิตย์นี้เดือนนี้ผมแบบ โคตรชอบเลย ขอบคุณครับ
มาเหลือโชกุนกับกรปะ
เดี๋ยวก่อนไปอ่อนเอง
โอเคน้องชายได้โอเคมา
ก็ คนเปรียบเสมือน PROXIE เป็นเหมือนหนึ่งชีวิตนะครับ ออนเคยพูดไปแล้วนะครับ เป็นเหมือนเมล็ดพันธุ์หนึ่งที่เหมือนที่พี่คิมบอกนะครับ ที่มันจะค่อยๆเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ แต่ว่า6เมล็ดพันธุ์นี้นะครับ จะไม่สามารถเติบโตขึ้นได้ ถ้าปราศจากสิ่งแวดล้อมที่ดีนะครับ ในนั้นประกอบไปด้วย ผู้ใหญ่ที่น่ารักของเรานะครับ พี่ติ๊ก พี่พีท ขอเสียงตบมือให้ผู้ใหญ่ของเราด้วยครับ แล้วก็ ครอบครัวของพวกเราเองนะครับ ที่ เลี้ยงดูเรา มาอย่างดีตลอดนะครับ ที่ สนับสนุนกับทุกๆเรื่องที่พวกเราทำแต่ว่ามันไม่ง่ายเลยกับการที่จะมาเป็นศิลปิน แล้วก็ มีคอนเสิร์ตแรกเป็นของตัวเองนะครับ แบบว่าเราแบบ ต้อง ทำงานไปด้วย ต้อง เรียนไปด้วย ขอบคุณเพื่อนๆก่อนที่มาในวันนี้ด้วยนะครับ แบบว่ามันความรู้สึกมันหลายอย่างมากๆ ปกติก่อนก็ไม่เคยร้องไห้ให้ใครเห็นนะครับ ก็ ขอบคุณทุกคนที่ไม่ได้มาในวันนี้ด้วยครับ แล้วก็ จะจดจำวันนี้อีกนานครับ
ครับผมโอเคอ่ะ โอเคครับขอบคุณ เดี๋ยวน้อง